เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้มันลงแรงไง
เล่นได้แค่ตัวนี้หนู
ใช่มันเล่นได้แค่ตัวนี้แหละจะเล่นฟาร์มเหรอ ตัวนี้คือ fighter
หนูเก่ง
เก่งจริงอ่ะ
จริง
อูอยากเห็นคนเก่งเนี่ย
นี่หนู
เก่งทุกตัวเลยไหม
จ้ะ
ผู้ชาย
อันนี้ล่ะ
อันนั้นฟาร์มเป็น carry เหมือนกัน
อันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ mage
อันนี้
อันนั้นเป็น fighter
อันนี้
อันนั้นเป็น sup
อันนี้เอ้ยอันนี้
อันบนอันนั้นเป็น mage
เนี่ย
อันนั้นเป็น fighter
อันนี้
carry
นี้
sup แล้วเราอะเราทำไมเล่น fighter อะเราทำไมไม่เล่นป่า
ไม่
เนี่ยเราต้องเอามือแบบนี้มาเนี่ยเห็นไหม เราไม่ได้เอามาเนี่ยเราเอา เพิ่มเลือดมาเนี่ย
อันคืออะไรอ่ะ
มันคือตัวเพิ่มเลือด
เนี่ยสีแดงๆเนี่ย
สีแดงๆนั่นเป็น skill จะถามอะไรเยอะแยะเล่นๆไปเหอะ
สกินอะไร
ไม่รู้
อ่ะ
น่ะเกมเริ่มแล้ว
มองดีๆสิ
<laughs> เอาเริ่มเกมแล้ว
รอก่อน
โอ้รอก่อนรออะไรอะรอมันมาตีป้อมเหรอ
เนี่ยมันกาก
นะคีบเขาปล่อยไปแล้วน่ะ อูทิมบอกพ่อซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ไป
มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับเน็ต
เน็ตไม่ดีเหรอเอาเน็ตพี่ไหม
อ่ะ
ได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วทีมบอกพ่อซื้อเครื่องใหม่เลย
ดมกลิ่น
ขอแรงๆขอแรงๆเนาะโทรศัพท์ไหม้แล้ว
ไม่อ่ะ กลิ่นมันไม่อ่ะ
<laughs> โทรศัพท์เล่น ROV มันต้องแรงๆ
ก็หนูโหลด Free Fire กับ ROV ไปด้วย
เนาะ โทรศัพท์ค้าง
เห็นรูปด้วย เห็นรูปด้วยหนูเนอะ
ค้างแล้วลงแรงด้วย
แล้วมันทำให้หนูกากอ่ะ
ทำไงทีเนี้ยโทรศัพท์ค้างแล้วอะ
กินไหม
โทรศัพท์ไม่
กินเกลือ